เขาไม่ให้เขาพูดนะ
เฮ้ยใครอยากมาพระหลวงพี่ที่ไหนอยากเลยออกมาอย่าทำอย่างนี้นะ
ทำไมเหรอ
ที่มามีประมวลกฎหมายอาญาอยู่นะ
คือพระอยากจะกลับบ้านแล้วแล้วพระรูปนี้ไปโกนขู่ไว้พระออกมาพูดเนี่ย
ทำไมไม่ให้ออกมาพูดอะท่านท่านบอกเลยดิ
แล้วนึกถึงว่าถ้าลูกคุณเป็นอย่างนี้บ้างอ่ะ
เหตุผลนะคะ แล้วทำไมถึงจะกลับต้องเสียหมื่นหนึ่งคะท่าน
หนูมันไม่ใช่ประเด็นแล้วมันไม่ใช่ประเด็นตัวเนี้ย
ไม่ทำไมท่านต้องมาบอกให้พระเข้ากุฏิ พระมีสิทธิ์พูดได้มีสิทธิเสรีภาพอันนี้ตามประมวลกฎหมายอาญาสามหนึ่งสามนะโทษตลอดชีวิตประหารชีวิตนะท่าน
ไม่คุณมาข่มขู่พระได้ไง
ผมไม่รู้กฎหมายครับเออแล้วทำไมไม่ให้เขาออกมา
ไม่รู้กฎหมายก็ข่มขู่ไม่ได้ เออ
ดีพระหรือนักเลงคะหนูกลัวอย่าทำอะไรหนูนะอย่าทำอะไรหนู
นักข่าวอยู่ท่าน
พี่พี่อย่าทำอะไรหนูนะคะหนูกลัว
ตายห่าเฮ้ยเปิดเลยเปิดเลยพระเปิดเลย
ผมไม่เปิดมาเปิด
เปิดมาตัวเหี้ยมัน
ไม่ต้องกลัว
เปิดมาเลย
เปิดมาเลย
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวมาหมดผู้ผู้ว่ารัฐมนตรีมาหมดไม่กลัว
หลวงพี่ได้ช่วยคนผู้ว่ากำลังจะมาหลวงพี่ออกจากวัดนี้ไปเลยก็ได้นะคะ
หลวงพี่ศึกได้เลยไปศึกที่ไหนก็ได้
เดี๋ยวผมสึกให้เองแม่งเลย
หลวงพี่จะไปไหน ออกมาเลยออกมานั่งอะไรบ่อยไม่ต้องกลัวกลัวไม่ได้กลับ
หลวงพี่เอาความจริงเข้าแลกนะเห็นกับคนเหมือนกันนะเนี่ยนี่คือมนุษย์นะหลวงพี่
เฮ้ยทำไมมาขังกันอย่างนี้อ่ะนี่พระนะเนี่ย เอาหลวงพี่ครับหลวงพี่หลวงพี่
เอาเอานั่นไปเดี๋ยวพี่เจ้าตา
วันนี้
แต่พี่นี่ก็เป็นผู้กำกับเหมือนกัน
ใช่ครับ
มามาบำบัดใจเกิดแป๊บ
เอาไปเอา เออเนี่ย เดี๋ยวไปข้างนู้น หลบหลบกล้อง
เข้าเข้าเข้า
พระมีอำนาจอะไรมากักขัง
ฝนฝนฝน
พระด้วยกันเนี่ย เข้าไปเลยไปเลยไปเลย แค่มุดไปเลยอ๋อมีพระนี่หว่าลืม ไอ้ตีถือไม้ให้น้องหน่อย
ไอ้นั่นนั่น โยมไม่เป็นไรพี่ถ่ายที่